ทุกคนฟังไว้นะ ห้า ประโยชน์ของการสวดมนต์ทำสมาธิวิธีบริหารจิตบำบัดกาย สวดมนต์ทำสมาธิไม่ได้มีประโยชน์แค่บริหารจิตเท่านั้นนะ แต่การเปล่งเสียงสวดมนต์ออกมายังมีประโยชน์ด้านสุขภาพด้วยนะ ทุกท่านเคยได้ยินไหมว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมักจะสอนให้เราสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน เหตุผลหนึ่งก็ช่วยบริหารจิตใจถือว่าเป็นการสะสมบุญ และเชื่อกันว่าการสวดมนต์ก่อนนอน จะช่วยให้นอนหลับสบายไม่ฝันร้ายด้วยนะทว่าประโยชน์ของการสวดมนต์ไม่ได้มีแค่นั้น เพราะประโยชน์ของการสวดมนต์ทำสมาธิดีต่อสุขภาพ ตามที่พระอาจารย์ยกไว้ห้าข้อดังนี้ หนึ่ง ช่วยให้ผ่อนคลายสบายใจ การสวดมนต์ด้วยการเปล่งเสียงออกมาแผ่วๆ จะช่วยให้เกิดการสั่นสะเทือน ซึ่งจะไปกระตุ้นการทำงานของตัวรับสัญญาณในร่างกาย ช่วยให้สมองเนี่ยผลิตสารเคมี สารสื่อประสาท และสารสื่อไฟฟ้ารวมไปถึงโปรตีนบางตัวออกมา ช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายและผ่อนคลายความกังวล แก้อาการนอนไม่หลับอีกด้วย สอง ช่วยรักษาแผล การเปล่งเสียงสวดมนต์เบาๆ พอให้เกิดการสั่นสะเทือน ยี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ จะกระตุ้นให้ร่างกายส่งสัญญาณไปที่สมองส่วนทาลามัส ส่งผลให้สมองส่วนนี้ผลิตสารเคมีและสารสื่อประสาทออกมา ซึ่งมีคุณสมบัติกันสมองชัก ช่วยระงับความเครียดและช่วยเยียวยาแผลด้วย สาม ลดน้ำตาลในเลือด อย่างที่บอกว่าการเปล่งเสียงสวดมนต์จะช่วยให้เกิดการสั่นสะเทือนกระตุ้นระบบภายในร่างกายให้เกิดความสมดุลและนอกจากนี้ การฟังเสียงสวดมนต์ของตัวเองยังช่วยให้เซลล์ประสาทส่งสารสื่อประสาทที่มีฤทธิ์คล้ายยานอนหลับ ช่วยลดความเครียดบรรเทาอาการซึมเศร้า และมีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดอีกด้วย มหัศจรรย์เลยใช่ไหมล่ะ สี่ กระตุ้นการทำงานของหัวใจ ข้อมูลจากนิตยสารชีวจิต เผยว่าการเปล่งเสียงโอ มีส่วนช่วยกระตุ้นการทำงานของหัวใจและการเปล่งเสียงสวดมนต์ก่อให้เกิดการสั่นสะเทือน จะช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนของโลหิต ช่วยให้จิตใจสงบขึ้น ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด และช่วยคงสมดุลความดันโลหิตอีกด้วย ห้า กระตุ้นระบบขับถ่าย เสียงสวดมนต์เสียงอี จะช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย อย่างที่เวลาตอนเด็กทุกท่านจำได้ไหม เวลาตอนที่เราเด็กๆ เราจะปัสสาวะเนี่ย พ่อแม่ก็จะออกเสียงให้เราชีชียาวๆ เพื่ออะไร เพื่อกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกอยากปัสสาวะมากขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากนี้เสียงสวด อือยังช่วยกระตุ้นปอด เสียงสวดอูช่วยกระตุ้นม้าม และเสียงสวดและเสียงสวดออยช่วยกระตุ้นไต ทำไมการสวดมนต์จึงช่วยบำบัดโรคได้ ดอกเตอร์นายแพทย์ธวัชชัยกมลธรรม อดีตอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกระบุว่าหากฟังเสียงสวดมนต์อย่างเดียวจะได้เพียงแค่ผ่อนคลาย เพราะเป็นการรับสัญญาณผ่านทางหู แต่หากรับเปล่งเสียงสวดมนต์ด้วยเท่ากับเป็นการสวดมนต์บำบัด ซึ่งเป็นหลักการหนึ่งของวิธีการบำบัดด้วยเสียงสั่นสะเทือน คือการใช้คุณสมบัติของคลื่นเสียงมาบำบัดความเจ็บป่วย เมื่อเราได้รับคลื่นเสียงช้าๆ อย่างสม่ำเสมอประมาณ สิบห้า นาที ก็จะช่วยกระตุ้นร่างกายให้เกิดการเยียวยานั่นเอง อย่างไรก็ดีไม่ควรสวดมนต์หลังกินอาหารทันที แต่ควรทิ้งช่วงให้ร่างกายเริ่มผ่อนคลาย เช่นช่วงเวลาก่อนเข้านอน หาสถานที่เงียบสงบสวดบทสั้นๆ สามสี่ พยางค์ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีขึ้นไป จะทำให้ร่างกายได้ หลั่งสารเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทมีฤทธิ์คล้ายยานอนหลับ ช่วยการเรียนรู้ลดความเครียดลดอาการซึมเศร้า ลดระดับน้ำตาลในเลือด และเป็นสารตั้งต้นในการสังเคราะห์ สารสื่อประสาทอีกเช่นเมลาโทนิน ซึ่งเปรียบคล้ายกับยาอายุวัฒนะ เพราะจะช่วยยืดอายุการทำงานของเซลล์ประสาทเซลล์ร่างกาย ให้ชีวิตเพิ่มภูมิ ต้านทานทำให้เซลล์สดชื่นขึ้นด้วย ทุกท่านจะเห็นว่าคนที่สวดมนต์เนี่ยสีหน้าจะผ่องใสด้วยเหตุนี้เอง ประโยชน์ของการสวดมนต์ภาวนาก็ไม่ธรรมดาเลย ใครจะลองสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน พระอาจารย์ก็ ขอเจริญเชิญชวนศรัทธาสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมสวดมนต์บูชาดวงชะตากันนะครับ แล้วก็เปิดโชคเปิดทรัพย์ในเวลาสองทุ่มตรงในทุกๆวันขอเจริญพร